เฉลยแล้วหนุ่มน้อยทายาทฮาตาริแท้จริงคือยูทูบเบอร์ชื่อดัง จากกรณีที่อากงจุนหรือนายจุน วนวิทย์ เจ้าของธุรกิจพัดลมฮาตาริที่ได้สร้างเสียงฮือฮาจากการบริจาคเงินกว่า เก้าร้อย ล้านบาท เขียนเช็คสั่งจ่ายให้โรงพยาบาลรามาธิบดี พร้อมรวมรูปครอบครัววนวิทย์ที่มีคนนั้นแอบสังเกตเห็นหนุ่มน้อยวัยรุ่นคนหนึ่งที่มีหน้าตาคุ้นมากๆ จนตอนหลังมีคนมาเผยว่าหนุ่มน้อยคนดังกล่าวนั้น คือตั้งยูทูบเบอร์ช่องตั้งแบดไวท์ทั้งนี้ยังได้เผยอีกว่าตั้งนั้นเป็นหลานของอากงจุน โดยคุณพ่อคุณแม่ของตั้งนั้นคืออาชิง และก็คุณอุมอิม โดยมีลูกด้วยกันทั้งหมด สอง คน คือเต้นทะเลจันทร์และตั้งตะวันวาด ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นยูทูบเบอร์นั่นเอง โดยตั้งแบดวอยนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่เดินเส้นทางศิลปิน ผ่านตัวมาเป็นนักร้องและแรปเปอร์ รวมทั้งยังทำโฆษณาฮาตาริให้กับที่บ้าน และช่างภาพสตรีทมีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆ จากเพลงเปรตป้า ลิ้นติดไฟ และเคยได้ร่วมงานกับบิวกินในเพลงคิดไม่ออก รวมทั้งยังทำเพลงเดี๋ยวจะทำตามความฝัน เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious Love เร็วโหดเหมือนโกเธอ ซึ่งตอนนี้ในช่องของตั้งมีคนกด Subscribe มากกว่า หกจุดแปด แสนครั้งอีกด้วย